รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับนะกับไพ่เสือมังกรนะครับทุกท่านนะวันนี้อาเหมาก็พาทุกท่านมาเล่นครับนะ ค่ายอีโวนะครับนะ เปลี่ยนค่ายเล่นกันบ้างนะทุกท่านนะ รอบนี้อะไร มังกรนะครับมังกรนะ มังกร ไปไหนดีครับดูเขาไพ่ก่อนนะ หน้าตามังกรนะครับหน้าตามังกร ไปครับมังกรนะครับทุกท่าน โอ้แต่ส่วนใหญ่ไปทางอะไรเนี่ยเสือซะเยอะนะ มาดูครับเบอร์10เบอร์2เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับทุกท่านนะ บวกมาแล้วครับ200ครับไปครับย้ายนะครับ นะ เหมาจะอธิบายก็โอ้โหนะครับเวลาไม่ทันนะครับเวลาเร็วมากนะ ก็ดูรถแมพนะครับเขาไพ่หลักก็ดูบ้างนะครับทุกท่านนะ มาลุ้นนะครับ โอ้โหเขาเบอร์โอ้โหเรียบร้อยครับทุกท่าน ไม่ผ่าน นะครับไม่ผ่าน ตะกี้เท่าไหร่ เอ้ย เลยครับทุกท่านเอ้าไม่เป็นไรครับโอ้โห เสียไปไม้แรกรอบสัก8เลยเอ้ากดผิดช่างมันนะครับ โอ้โหออกเสมอ โอ้โหเสียหายหลายแสนเสียครึ่งหนึ่งเลย โอ้ยนะครับเซ็งนะครับเหมานะขาดทุนนะครับ ไม่เป็นไรครับดูก่อน โอ้โห แดงบานเลยนะครับนะมังกรนะ รอก่อนทุกท่านตะกี้เหมาวางผิดนะครับปกติแค่วางแค่4นะ โอ้โหนะไม่เจ็บเยอะขนาดนี้หรอกนะ โอ้โหครับรถแมปแถวที่1เห็นไหมครับ รอบต่อไปเนี่ยอัดมังกรได้เลยนะอัดมังกรได้เลยนะครับ ไปครับ ไป300เอ้ย400ไป นะครับนะ มาดูครับจะรอดไปเอาเหมานะโอ้เอาเหมาคิดอะไรไม่ทันครับเวลาเร็วมากนะเรียบร้อยครับกำไร100 บาท นะครับรอบนี้กำไร100 บาทเอาเหมามีทุนอยู่1,000 เดียวนะทุกท่านนะ ครับ ไปไหนดีล่ะคราวเนี้ย ดูไม่ทันก็ลืมดูไพ่เลย นะครับเหมานะ หันมาใช้สูตรดีกว่านะครับก็ได้ ไม่ต้องไปดูเขาไพ่หลักเขาไพ่รถแมพโอ้โหไม่ทันเวลาครับนะ มาครับใช้สูตรดีกว่าเอาเหมาเริ่มใช้สูตรแล้วนะครับนะทุกท่านนะ เรามาเริ่มกันเลย นะครับ จัดไปครับ ไปเสือนะครับทุกท่านนะ มีกำไรครับนะทุนหน้าพันกำไร1,000นะครับก็หรูแล้วนะ อาเหมาไม่จำเป็นนะครับว่าเราต้องบวกเท่าทุนเสมอไปนะครับทุกท่านอย่าไปหวังแบบนั้นนะ เรียบร้อยครับไม้แรกโดนซะแล้วนะไม้แรกโดนซะแล้วไปครับจัดไป ไปครับ มาดูครับเหมาไปมังกรนะทุกท่านนะเปอร์เซ็นต์เนี่ยคนเล่นมังกรเยอะมากนะครับ 82% เลย นะครับหรือเราจะ เชียร์ตามเปอร์เซ็นต์ดีครับทุกท่านนะ เบอร์10เบอร์8เรียบร้อยครับ กำไรมาแล้วทุกท่าน กำไรมาแล้วไปไหนดี ตามเข้าไปสักหน่อยแล้วกันนะครับทุกท่านนะคิดอะไรไม่ออกก็ใช้สูตรเหมือนเดิมครับนะ สูตรก็บอกไปมังกรก็ไปมังกรนะครับนะ มาครับลุ้นกันต่อ โอ้โหเบอร์2เรียบร้อยเลยครับโอ้โหแห้งครับรอบนี้ ไปครับเสือ โอ้โหทำภาพสวยครับมังกรกับเสือนะ มาลุ้นต่อครับ ใครชอบบาคาร่าสายฟ้าก็เนี่ยค่ายนี้เลยครับนะ เบอร์5โอ้โหเบอร์2ยังไม่รอด โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไปครับ เสือ นะครับเสือ โอ้โหไพ่ใกล้จะหมดขอนด้วยนะ มาดูครับอาเหมาจะรอดหรือเปล่า เอารอดสิครับบวกไป นะครับบวกไปนะ น่าจะเปลี่ยน dealer ไพ่หมดด้วยมั้งเนี่ยอ๋อเปลี่ยน dealer ครับเปลี่ยน dealer นะ หมอไปมังกรนะครับทุกท่านนะ เปลี่ยน dealer แล้วครับเปลี่ยน dealer แล้ว ลุ้นต่อครับนะหมอขอกำไรสัก1,000นะครับนะสบายๆนะครับทุกท่านโอ้โห เปิดมาซะแต้มสูงเลยไม่มีอะไรเลย นะครับโอ้โหเปิดแต้มสูงมาก โอ้โห ไปครับเสือ นะครับเสือ มาครับดูกันต่อ โอ้โห โอ้โห เอาเรียบร้อยครับเราใหญ่กว่า โอ้โหใหญ่กว่าเห็นนะ บวกต่อครับ ไปครับลุ้นกันต่อ นะครับ โหเวลาเร็วมากนะครับนะสำหรับไปเสือมังกร 2แต้มของเราละโอ้โหอยากจะบ้า โอ้โหเขาแค่2แต้มแต่เราน้อยกว่าเขาอีก โอ้โห หัวจะปวดนะครับหัวจะปวดเลยอย่างนี้ เสียดาย เขาแค่2แต้มโอ้โหเปิดอะไรมาก็ได้ไม่ใช่เบอร์1อ่ะ โอ้โหเป็นไปได้ครับทุกท่าน เขาเบอร์2แล้วล่ะเบอร์1มาโอ้โห สุดๆไปเลย โอ้โห อ่ะไปครับ ต้องบอกครับว่า ช็อตนี้นะครับ ส่วนตัวครับเหมาชอบมากนะครับไปแดงไป1,000เลย เพราะอะไรครับรถแมพแถวที่1เห็นไหมครับมังกรมาแค่ดอกเดียว เรียบร้อยครับทุกท่านเห็นไหม โอ้โหนะครับตามรถแมพแถวที่1เลยเห็นไหม เห็นไหมครับ เสือมาแค่เม็ดเดียวที่เหลือมังกรหมดเลย เห็นไหมครับนะ โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งหมานะครับนะ เนี่ยครับเอาเหมาเกินเป้าแล้วครับทุกท่านนะ กำไร 1,000 กว่าบาทแล้วนะครับนะ โอ้โห2แต้มอีกแล้ว เฉียดแต้มหนึ่งอีกแล้ว โอ้โหเอาเหมาก็ขอย้ำวิธีเดิมเหมือนกันนะครับทุกท่านนะ มาต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับทุกท่านนะ โอ้โหตะกี้มั่นใจจริงๆครับเหมาบอกเลยครับเห็นไหมครับรถแมทแถวที่1นะ โอ้โหสามารถทำกำไรให้เราได้นะครับทุกท่านนะ เบอร์9เบอร์5เรียบร้อยครับบวกไปอีกสิครับนะ บวกไปครับ ไปต่อครับ ก็ไปต่อไปที่มังกรนะครับโอ้แต่ส่วนใหญ่เขาไปนู่นกันหมดเลยนะ ไปเสือนู่นเลยครับเยอะมากลดลงมาแล้วครับนะเหลือ 70% มาครับดูกันต่อเบอร์7โอ้โหเรียบร้อยครับเสร็จเขานะครับทุกท่านนะ ไปครับดูกันต่อ ไปเสือมั่งครับเหมานะ เหมือนเอาเหมาแทงงัดกับเขาเลยครับเขาไปเสือตะกี้ก็ไปเสือที่ไปมังกรอันนี้น้อยกว่านะครับนำไปเสือครึ่งๆนะครับรอบนี้ ครึ่งหนึ่งเลยนะครับครึ่งหนึ่งเลยเบอร์2เราล่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไรครับรอบนี้เหมาดูก่อนเอาละเกมด้วยนะ กำไรยัง 1,100 อยู่นะครับทุกท่านนะไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับนะ เหมารอบนี้ น่ารัดเกมนะครับทุกท่านไปแล้วเกมบอกแล้วอะนะครับ แล้วเกมบอกก็ไม่เป็นไรครับนะ โอ้โหเสียแล้วเหมาเสียหายนี่ ได้ โอ้โหหมดพอดีเลยโอ้โหเสียดายจริงๆนะครับทุกท่านนะเสียดายนะครับอ่ะ ไม่เป็นไรครับไพ่หมดมีไพ่ใหม่นะครับแต่อาเหมาก็เลิกดีกว่านะครับไม่ เล่นยาวๆเพราะกำไร 1,100 บาทก็พอแล้วนะครับทุกท่านนะ ไม่จำเป็นนะครับทุนเยอะบวกเยอะนะครับทุนน้อยก็ต้องบวกเยอะๆนะครับไม่จำเป็นเลยนะครับนะ แค่รู้จักเอานะครับรู้จักพอนะครับเอาเหมาบวกวันละ 500-600 ก็เอาแล้วนะครับทุกท่านวันหนึ่ง 1,000 กว่าบาท นะครับก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับทุกท่านนะ ก่อนจากกันไปนะครับเหมาก็ขอฝากนะครับกดติดตามนะครับนะครับหรือใครอยากจะเล่นนะครับค่ายนี้นะครับอาเหมามีหลายค่ายมากๆนะครับนะใครอยากเล่นนะครับค่ายไหนทักมาพูดคุยกันได้นะครับนะครับ นะใครอยากมาพูดคุยก็ทัก ID ไลน์มาหาเหมาครับ AHMAO99 นะครับทุกท่านนะ ใครอยากเข้ากลุ่มนำนะครับอาเหมาก็มีนะครับนะทักมาได้เลยนะครับทุกท่านนะครับวันนี้อาเหมาก็ต้องนะครับขอตัวทุกท่านนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ